บอกว่าให้กินข้าวเสร็จก่อน
ไปมาแล้ว
เดี๋ยวจะพาให้เล่น
เนี่ยเห็นไหมป้าแค่ตรงนี้ก็ลึกแล้วเห็นไหมเพราะว่าน้ำมันขึ้นไง
ดูดูสิ
โน่ดูพี่เขายืนก็น้ำลึกแล้ว
ทรายแดดมันก็ร้อนมากรอก่อน
เอาไม่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งของมากินก่อนเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยลงไป
<laughs>